เบอร์โทรไม่ว่าจะเป็นเบอร์ร้าน เบอร์ศูนย์สองหรือว่าจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดพี่ ตอนนี้คือแบบลูกค้ามาแจ้งกันเยอะมากว่า เพจมิดคือเกลื่อนเลย แล้วเพจที่แบบโดนหนักๆเลยนะจะเป็นเพจที่ผู้ติดตามประมาณ สี่ถึงห้าพัน เพจที่ผู้ติดตามประมาณ สี่ถึงห้าพัน เขาใช้ทุกอย่างเหมือนเราเลยยกเว้น คิว อาร์ code ที่ใช้สแกนเงินลูกค้า <coughs> อันนี้ผมขออนุญาตแจ้งเลยนี่ตามข้อความด้านบนลูกค้าบัญชีที่เราใช้โอน มีแค่บัญชีกสิกรสองบัญชีนี้เท่านั้นก็คือหนึ่งบัญชีนิพาพรเสียงกระโทกกับสองบัญชีบจกเบสบันเดอร์หรือว่าบริษัทเบสบันเดอร์นั่นเองมีเพียงสองบัญชีนี้เท่านั้นนอกเหนือจากนี้ไม่ว่าจะเป็นบัญชีอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานาคือปลอมหมด ทางโกดังเราไม่มีบัญชีผู้ชายนะลูกค้า ไม่มีนะจ๊ะกรุงทรงกรุงศรีกรุงไทยไม่มีนะ โอเคประมาณนี้ฝากไว้ด้วยแล้วก็ข้อสังเกตจุดสังเกตนิดนึงลูกค้าผู้ติดตามเพจจริงมี สองจุดสอง แสนแล้วก็ยอดยอดการกดถูกใจมี หนึ่งจุดหก แสนลูกค้า แล้วก็ตามนั้นแหละที่บอกเลยเพจจริงตอบช้านิดนึง ใช่เพจปลอมตอบไวไง เพจปลอมตอบไวเพจจริงตอบช้านะ เพราะว่าลูกค้าเราค่อนข้างเยอะใช่ไหม
มิซูโน่ครับ
มิซูโน่มาเปิดมาตัวแรกมิซูโน่มาเลยตัวมีอะไรตัวนี้ <laughs> พูดอะไร ตัวนี้เป็นรายการ เอ็ม แอล สิบแปด แจ็คเก็ตผ้าร่ม สี่สิบห้ากิโลราคา สามพันห้าร้อย ลูกค้า สามพันห้าร้อย นี่ล่าสุดเพิ่งไปเปิดเจอในแชทเมื่อกี้มีลูกค้า เอฟ ได้แล้วก็เดี๋ยวจะเข้ามาเอา แจ็คเก็ตผ้าร่มเดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้ดูเลย ขออนุญาตโชว์นะจ๊ะ อันนี้โชว์ไปยัง
ยังครับ
มิซูโน่อีกหนึ่งตัว
มิซูโน่ครับ
มิซูโน่อีกหนึ่งตัวงั้นหรือ นี่ ตัวนี้ สามพันห้าร้อยจ้ะลูกค้า สามพันห้าร้อย มีใครรอไหมแจ็คเก็ตผ้าร่มมีใครรอไหม
มีใครรอไหมเอ่ย
มีเปิดจองในไลฟ์อีกลูกเดียวลูกสุดท้ายพี่ มีเปิดจองในไลฟ์อีกลูกเดียว อันนี้น่าจะเป็นเอ่อรายการสุดท้ายของช่วงเช้านี้นะลูกค้า
ครับผม
รายการสุดท้ายของช่วงเช้านี้เดี๋ยวขออนุญาตลงไป เคลียร์แชทหลังบ้านแล้วก็เดี๋ยวให้น้องๆพาไปพักทานข้าวพาไปพักทานข้าว
ได้ครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อ
แล้วก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อช่วงบ่าย
ยาว
เดี๋ยวมาลุยกันต่อเดี๋ยวมาลุยกันต่อ นี่ อู่ล็อตนี้มาสวยมาก
ๆจริงครับแบรนด์ออกเยอะด้วยลูกนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับถ่ายเองกับมือ
ก็ยังเหมือนเดิมอ่ะใช่ไหมปอดงานสะอาดอ่ะ
ใช่งานสะอาด
ยังคงที่เรื่องผ้าสะอาดผ้าเนี้ยบลูกค้างานแพนด้า
อาดิดาสคร
ยังเสมอต้นเสมอัปลายเรื่องงานผ้าสะอาดอยู่
บ
เพิ่มเติมคือแบรนด์อาจจะมีออกเยอะขึ้น
ใช่มีแบรนด์เยอะเลยลูกนี้
เหมือนล็อตล่าสุดที่มาคือแบรนด์ออกเยอะมากฉ่ำมาก นี่
ขาสั้นผ้าร่มรหัส
search ให้หน่อยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลูกค้าดูป้ายไหนไว้เอ่ย
ฟิล่าครับ
พิลล่ามา
มีแต่กางเกงผ้าร่มแต่ไม่รู้เป็นขายาวขาสั้น
มีแต่กางเกงผ้าล่ม ลิซ่าตอนนี้สินค้าโซเอาแล้วจ้าลูกค้า ลิซ่าตอนนี้โซเอาไปที่เรียบร้อยนะ
อาดิดาสครับ
อาดิดาสมานี่ตัวตัวนี้กัน ยู วี ด้วย กัน ยู วี ก็มา นี่
ชุบ
จำนวนตัวประมาณ <coughs> ประมาณร้อยบวกลบนะลูกค้าแจ็คเก็ตผ้าร่ม หนึ่งร้อยบวกลบประมาณนี้ นี่ ลูกค้าผมเล่นงานแจ็คเก็ตผ้าร่มอยู่บอกเลยว่าไปไวมาก
ใช่ครับ
มีหนึ่งเดือนลูกค้าเจ้าเนี่ยถามมาประมาณยี่สิบวัน ว่าแจ็คเก็ตผ้าร่มมาหรือยัง คือขายของหมดไวมาก
อืม ไวจริงครับ
แล้วขายลงตลาดด้วยนะขายตัวหนึ่งขายตัวร้อยยี่
ขายง่ายใช่ร้อยยี่ร้อยห้าสิบ
หัวหัวเลย up ตัวประมาณร้อยเจ็ดเก้าร้อยแปดเก้าลูกค้า
อัพได้เลย อุ๊ยโทษโทษโทษ
อย่างที่ผมบอกเลยงานแจ็คเก็ตอะ ยิ่งพวกแจ็คเก็ตบางแจ็คเก็ตผ้าร่มอะลูกค้าขายดี
อุ้ยสวยจัง
ขายดีมากแล้วได้ทุกช่องทางเลย ได้ทุกช่องทางเลย
ชุบ
สวยจังตัวเนี้ย
ใช่ไหม เนี่ย ไม่หนานะลูกค้าไม่หนานะ ใส่สบายสบาย ลูกค้าชอบ
โอ้ยอาดิดาส
เนี่ยทรงเนี้ยเดินป่าลูกค้า เดินป่า เข้าป่าขึ้นเขา ออกทริปตกปลากลางเต็นท์ได้หมดเลย
ใช่ครับ
ไม่น่าล่ะพ่อค้าแม่ค้าเราบอกว่าขายดีแจ็คเก็ตผ้าร่ม
โอ้ยอาดิดาสอีกแล้วค่ะ
งานก็สวยแบบนี้นี่เองใช่ไหมน้องป๊อต
จริงครับ
แล้วบางตัวปุ๊บเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรงานแบรนด์งานป้ายอะไรเงี้ย
ใช่งานแบรนด์งานป้ายมี
แก
ขาย up
ให้ลุ้นเลย
ปป้าค่ะ
ในในกลุ่มได้ด้วย
เฮ้ยพี่ฟ้าตัวนี้สวยมากพี่วัน
ขาย up ราคาเพิ่มในกลุ่มได้ด้วย
อาดิดาสครับ
ตัวนี้สวยมากพี่วันดูแกปป้า
อุ้ยใช่ไหม แล้วดูเป็นจ้ำเอวจ้ำแขนด้วยนะลูกค้า
จริง
เป็นจ้ำเอวจ้ำแขนด้วย
ปล่อยรหัสยังคะอันนี้
โอเคมาพี่ฟ้ารหัส ซี เอฟ มาเลยครับ
รหัส ซี เอฟ วาแหวนสองเจ็ดค่ะ
วอแหวนสองเจ็ดพี่ เอ็ม แอล สิบแปด เอ็ม แอล สิบแปด แจ็คเก็ตผ้าร่มสี่สิบห้ากิโลตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ
เท่านั้น
รีวิวโซเอาค่ะ
รีวิวโซเอาไปที่เรียบร้อย
รีวิวโซเอาครับ
เรียบร้อย
เงียบร้อยแล้วแคปป้าครับ
เท่ากับรายการนี้ตอนนี้โซเอาไปแล้ว โซเอาแล้ว โซเอาเป็นที่เรียบร้อยเลย เนี่ยดูดิ งานสะอาดจริงลูกค้า
ศิลาครับ
งานสะอาดมาก ตอนนี้สินค้ารายการนี้โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
สวยจัง
ใช่ไหม
วอแหวนสองเจ็ดกำลัง
วิ วิมาคู่กันเลยอ่ะ
พูดแต่ผ้าดีมากเลย
มาคู่กันเลยอ่ะ ใช่ไหมแต่งฮูดด้วยน้องแพร แต่งฮูดด้วย
เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ดูดิ
สวยว่ะ สวยก็มันสวยอ่ะ
ขออภัยจ้ะลูกค้าขออภัย ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยิน
สวย
ตัวนี้ไนกี้ครับผมหูนี่แล้วดู
สวยจังวะ
ตัวนี้เป็นผ้ากัน ยู วี ลูกค้าไนกี้ตัวนี้ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะขาวโพดขาวโพ
สวยมาก
พูม่าคร
อีกัลูกมีไหมคะลูกค้า
บ
ตอนนี้หมดแล้วตอนนี้สินค้าโซเอาไปแล้วจ้าลูกค้า สินค้าโซเอาไปแล้วนะ
เด็กก็หมดแล้วนะ
เน็ตเด็กก็หมดแล้ว โอเค อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ขอจับเนื้อผ้าดิ เนื้อผ้าดีมากอ่ะลูกค้า
ดีจัดเลยอะ
เนื้อผ้าดีจริงนี่ลูกค้าขำมาแล้วแสดงว่าลูกค้าได้ยิน
คือแบบว่าเดิน
ขอขออภัยด้วยครับขออภัยด้วยครับลูกค้า
โคลัมเบียค่ะ
โคลัมเบียพิกเจอร์
มันสวยจริง คือเวลาเวลาหนูเจอที่มันว้าวหนูจะเป็นอย่างนี้แหละลูกค้า
ใช่ไหม สวยอ่ะสวยมาก
มันสวย
สวยจริงสวยจริง นี่ ประมาณนี้แล้วกันลูกค้าประมาณนี้แล้วกัน โอเค เดคอตตอนแฟชั่นเวียดนามใช่ไหมหูยตัวนี้เดินป่าสวยมากอะน้องแพร
ใช่ อาดิดาสด้วย
นี่ลูกค้า ขึ้นห้าง
อาดิดาสด้วยอันนี้
ขึ้นห้างเป็นงานประมาณไหนขึ้นราวเสร็จแล้ว นี่เกรดขึ้นห้างเลยนะเกรดขึ้นห้างเลยนะ
สวย ก็มันสวยอ่ะ โอ้สวยมาก
สินค้ายังมีอยู่นะลูกค้า ตัวแจ็คเก็ตผ้าร่มตัวนี้เป็นกระสอบสุดท้ายเลยพี่ตอนนี้สินค้าโซเอาไปแล้ว
พวกหนูจะไปกินข้าวกันแล้วนะ
สินค้าโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
อุ้ยตัวนี้ก็สวย ลอนดอน
พี่ปริยนุชบอกว่าได้รับสเวตเตอร์คอกลมป้ายแพนด้าแล้วนะคะงานสวยทุกตัวเลยแทบไม่มีตำหนิขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับพี่ขายดิบขายดีนะ ขายดิบขายดีครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบเห็นคอมเมนต์พี่เปียนุชแล้วอยากได้งานสวยๆเหมือนพี่เปียนุชนะพี่นะ แพนด้า ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม มาอีกเมื่อไหร่คะ อืมน่าจะประมาณช่วง อาจจะเป็นช่วงกลางเดือนถึงสิ้นเดือนจ้ะพี่เดี๋ยวไงรอติดตามอีกทีนึง เดี๋ยวไงรอติดตามอีกทีนึงนะพี่นะ สายเดี่ยวไหมพรมเปิดไหมคะเปิดไปยัง สายเดี่ยวไหมพรมเหมือนเราจะไม่ได้รีบว่าเปิดเนาะใช่
ไม่ได้ไม่ได้ลิดมาค่ะ
ใช่โอเค